หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
ฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไป
โอเคครับ ร้องสวนมาเลยบอกฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ โอเคครับ ตาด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 าตาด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 าฉันมีเธอคนเดียว
เดียวในหัวใจ
ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ โอเคครับ ผิดแผนหมดเลยพี่
เป็นยังไงล่ะ
ตลา
หวานแหววมากคือเหมาะกับคนคลั่งรักปกติลูกเป็นคนคลั่งรักไหม
ด
ก็ค่อนข้างคลั่งอยู่ครับครับ
ฮอป
ที่ว่าคลั่งรักในชีวิตจริงตอนนี้มันคลั่งรักไหม
ครับ
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
มันก็ต้องอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราเราเจอกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเป็น feel แบบว่าความรักที่มีให้
ไหนเอามือนี้ใช่ไหม
อันนี้ใช่
นั่น
เส้นเรื่องยังไง
เออเขาบอกว่าหนูมีเตะฟุตบอลด้วยเหรอ
ใช่พี่
คือทำทำไมมันทำไมมันต้องเป็นเตะฟุตบอลน่ะ
ผิดแผนชื่อภาษาอังกฤษของเพลงนี้คือฟาว
อ่า
ฟาวเหมือนเป็น feel แบบว่าเราแบบเป็นแผนเล่นเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้แล้วเราแบบว่า
อืม
อ่า
เหมือนเราล้ำเส้นอะไรแบบไปชอบเขาอะไรอย่างนี้
อ๋อเปรียบเทียบ
อ๋อล้ำหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างนี้ feel แบบว่าด้วยความที่ผมอะเป็นชอบฟุตบอลมาก
อ๋อ
ปกติเราเป็นนักบอลไหมจริงๆแล้วอะ
เป็นนักบอลผมว่านักกีฬาโรงเรียน
อยู่ นักกีฬาโรงเรียนเลย
แต่จริงๆก่อนหน้านี้คือผมมาเป็นโกเอาจริงๆที่ผมเป็นโกเพราะว่าผมมีที่มา
บ้านยังไง
เออ
คือผมมาเป็นนักกีฬาโรงเรียนหลายอย่างคือตอนมต้นผมเป็นนักกีฬาผมเป็นนักบาสผมเลยแบบ
อืม
feel แบบไม่กลัวไม่กลัวลูกบอลแล้วพอมปลายผมย้ายโรงเรียนสังคมผมผมเปลี่ยนกีฬาตามสังคม
อ๋อ
ไอ้นี่เก่งหลายอย่างนะพี่เรียนก็เก่ง
เออ
กีฬาก็เก่งเต้นเก่งร้องเก่งไอ้หนูไม่เผื่อคนอื่นเลยลูก
เอ อ
ลองมาซ้อมดูไหมก็เลยได้มาเป็นโก
อืม แล้วเก่งนะเก่งนี่เก่งมากนะไม่ใช่แค่เรื่องเรียนไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาอย่างเดียวนะล่าสุดเนี่ยเพลงนี้จ้ะ
นี
มีส่วนร่วมในการคิดท่าเต้นจ้ะ
่
choreograph อ่ะ
จ้ะ
ออกแบบท่าเต้นแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
จ้ะ
มีบ้างนิดนึงครับหมายถึงว่าผมมาฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเพลงมันมันมากกว่าการร้องการเต้นก็คือการสื่อสาร
เออ
มันก็เลยรู้สึกว่าท่าท่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันน่ารักมันเป็น
อืม
feel แบบผมอยากให้มันมีท่านี้ feel แบบว่าเวลาพี่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจพี่จะเป็น feel แบบตีตัวเองอะไรเงี้ย
เฮ้ย ชุดตีอกชกตัว
ตีอกสองตัว
ใช่ก็เลยมีเป็น feel แบบมีท่าเป็นท่าเต้น
แล้วมันจะเป็นท่าเต้นยังไงวะตีอกชกตัว
เนี่ยนี่เธอทำอะไร feel แบบว่า feel แบบทุบอย่างนี้มันจะเป็นแบบว่าผิด
ผิด
ผิด
ผิดกับน้อง
ผิดแผนซะแล้ว
ซะแล้ว
นี่เธอทำอะไร
ทำอะไร
เออประมาณนี้แบบ feel แบบทำอะไรอ่ะ
เอะ อ๋อต้อง feeling ด้วยทำอะไรอ่ะ
เออ
เราต้อง feeling
อะไรแบบนี้แบบมันจะเป็น feel อ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมาเต้นด้วย
นี่มันจะเป็น feel ผิด
ผิด
แผนซะแล้ว
แผนซะแล้วอุ้ยเธอทำอะไร
นี่เธอทำอะไร
เฮ้ยเต้นได้เฮ้ยเต้นตามง่ายนะเพลงเนี้ย
ได้
ใช่
เออเฮ้ย
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเต้นกับพี่ๆเลย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยภาพแป๊บเดียว ผิดแผนไงไม่ได้คิดมาก่อนเนี่ย
และ เออแล้วเดี๋ยวเขาผิดแผนด้วยคนจะเต้นตามพวกพี่ไม่ได้ทีเดียว แล้วเด็กก็ผิดแผนอ่ะ
ได้ง่ายมากง่ายมากผิดแผนซะแล้วนี่เธอทำอะไรจะไม่ถึงลงเธอได้ขนาดนี้ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแค่ว่าใจมันบอกว่าคนคนนั้นคือเธอผิดนี่
เออ ผิดแผนซะแล้ว นี่เธอทำอะไร
ประมาณนี้ อุ้ยแต่เต้นได้แล้วเนี่ยเอ้ยแค่นี้ก็ได้แล้วพี่ เมื่อทบทวนกว่าที่ฉันจะรู้ตัวตกหลุมรักเธอไปแล้วดีให้ตาย